หลังจากปีใหม่ผ่านไปเราก็กลับเข้ามาสู่โหมดการทำงานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยคอกให้ต้นผักหวานนะคะ หลังจากที่ได้ใส่บางส่วนไปแล้ว อันนี้ก็เหลือฝั่งนี้นะคะ เป็นแปลงสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ ปุ๋ยคอกขี้วัว เพราะว่าขี้ควายก็ใส่ไปหมดแล้วนะคะ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมต้องใส่ปุ๋ยคอกในช่วงนี้นะคะ ก็เหตุผลแรกเลยก็คือหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เราว่างงานแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะผักหวานจะเริ่มออกนะคะ ในช่วงมีนาเมษาเนาะเราก็เติมปุ๋ยเพื่อให้เขาได้ผลิตยอดให้เราอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วงนี้ต่อให้เรารูดใบยังไงก็เขาก็จะออกน้อยหรือแทบจะไม่ออกเลยนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวมากค่ะปีนี้ ปีนี้ที่นี่อุณหภูมิต่ำสุด เก้า องศานะคะ ก็เป็นอุปสรรคในการที่เราจะทำให้ผักหวานแตกยอดนะคะ ถ้าอากาศหนาวมากๆเนาะ ปีนี้ค่อนข้างที่จะหนาวทั้งวันเลยค่ะ ไม่มีช่วงที่อากาศร้อนเลยนะคะ การใส่ปุ๋ยคอกของเจนก็จะใส่รอบๆนะคะ ใส่รอบๆทรงพุ่มของใบนะคะ ก็สำหรับบางคนหรือบางสวนเขาก็จะใส่ระหว่างต้นนะคะ ไม่ได้โรยชิดก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนเนาะ ถ้าเราแบบโรยระหว่างต้นรากเขาก็จะเดินทางหากินของเขาเองนะคะ ผักหวานตรงนี้ก็จะมีอายุประมาณ ห้าถึงหก ปีนะคะ ก็จะมีต้นโตช้าโตเร็วไม่เท่ากันนะคะ ผักหวานใครปลูกก็จะรู้เลยค่ะว่าถ้าต้นไหนจะโตก็จะพุ่งพรวดตั้งแต่ปีแรกเลย ถ้าต้นไหนไม่โตก็จะอยู่อย่างนั้นนะคะ การใส่ปุ๋ยคอกเราก็จะใส่ปีละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ก็คือช่วงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงต้นฤดูฝนนะคะ แล้วก็ถ้าว่างอีกทีหนึ่งก็ช่วงปลายปลายฝนอีกทีหนึ่งนะคะ ผักหวานเป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะ แต่ไม่ชอบน้ำขังนะคะ ก็ถ้าสำหรับใครที่จะปลูกก็ควรจะมีที่หรือทำที่ระบายน้ำให้สะดวกไว้นะคะ หน้านี้ก็ผักหวานก็จะค่อนข้างราคาแพงนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงต้นฤดูนะคะ ก็ผลผลิตก็จะออกน้อยนะคะ ไม่ว่าจะภาคไหนนะคะ ภาคโซนทางเหนืออีสานก็จะราคาใกล้เคียงกันหมดนะคะ เพราะว่าอุณหภูมินะคะ ของภาคอีสานกับภาคเหนือก็ใกล้ๆเคียงกันนะคะ ถ้าอากาศหนาวปุ๊บเขาก็จะหยุดการแตกยอดทันทีนะคะ ปุ๋ยคอกที่ไม่แนะนำเลยก็คือขี้ไก่นะคะ เพราะว่าจะทำให้ผักหวานเราเป็นเชื้อรานะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเชื้อราใบเขาจะร่วงนะคะ ก็ยากแก่การที่เราจะฟื้นฟูเขานะคะ ปุ๋ยคอกที่ดีที่สุดสำหรับผักหวานก็คือ เอ่อ มูลวัวนมนะคะ คืออันดับแรกเลย ใบจะค่อนข้างเขียว แล้วก็ใบใหญ่มากนะคะ ยอดก็จะสวย ก็รองลงมาก็จะเป็นขี้ควายนะคะ ขี้ควายจะไม่ค่อยเค็มเท่าขี้วัวธรรมดาปกติของเราเนาะ แล้วก็ลงมาก็คือขี้วัวนะคะ ก็ใส่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีขี้ควายเนาะ เราก็อย่าใส่เยอะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะๆขี้วัวเขาก็จะค่อนข้างเค็ม ก็จะทำให้ผักหวานเราใบเหลืองเนาะสำหรับที่ใช้ต้นกล้าที่ปลูกนะคะ ก็ถ้าเราอยากใส่ปุ๋ยคอกก็หลังจากที่เราปลูกสักประมาณสองเดือนเราก็เริ่มใส่ปุ๋ยคอกได้นะคะ ไม่ใช่ว่าใส่ปุ๋ยอะไรไม่ได้เลยนะคะ เราสามารถใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็รดน้ำได้ตามปกตินะ ขอแค่อย่าลองก้นหลุมแค่นั้นก็พอค่ะ สิ่งที่จำเป็นมากๆเลยสำหรับการปลูกผักหวานก็คือต้นไม้พี่เลี้ยงหรือร่มสำหรับเอ่อต้นผักหวานที่เราปลูกเนาะ ที่เราปลูกใหม่นะคะ ถ้าใครปลูกเริ่มต้นเลยเป็นต้นกล้าก็แนะนำว่าหาที่ครอบหรือที่คลุมดีๆ หรือต้นไม้ที่เป็นพี่เลี้ยงเราไปปลูกไว้ก่อนเลยค่ะ อัตราการรอดของต้นผักหวานของเราก็จะค่อนข้างสูงเนาะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกทั่วแล้วนะคะ เราก็จะทำการรดน้ำตามนะคะ ก็ช่วงที่เราอยากให้เขาแตกยอดนะคะ ถ้าอากาศร้อนเราก็สามารถเร่งน้ำให้เขาได้นะคะ ก็จะทำให้เขาแตกยอดได้ไวขึ้นค่ะ การรดน้ำก็สามารถรดวันเว้นวันก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะคะ เราดูแค่ว่าดินเริ่มแห้งเราก็ทำการรดนะคะ เวลารดก็มีการหลอกด้วยนะคะ ถ้าเป็นฤดูของผักหวานนะคะ ถ้าเราอยากเร่งก็ทำหลอกเหมือนเขาฝนตกเราก็ฉีดให้ทั่วเหมือนฝนตกนะคะ ฉีดบนลงล่างนะคะ การแตกยอดของผักหวานในรอบแรกของปีก็ จะเป็นการออกดอกนะคะ จะไม่ออกยอดก่อนนะคะ ในบางต้นเนาะ สำหรับบางต้นที่เขาพร้อมที่จะ ออกยอด ส่วนมากเขาจะแตกดอกขึ้นมาก่อน ที่พร้อมที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ก็มีนะคะ แต่บางต้น ก็จะเป็นต้นตัวผู้นะคะ บางต้นที่พร้อมเป็นเมล็ดพันธุ์ก็คือต้นตัวเมียนะคะ ก็ จะ ออกดอกก่อนให้เราได้เก็บก่อน ถ้าเราไม่เก็บดอกออกนะคะ เขาก็จะไม่แตกยอดขึ้นมานะคะ คือไม่ใช่ว่าไม่แตกยอดนะคะ คือเขาจะแตกยอดช้าถ้าเราไม่เก็บดอกออกเนาะ ถ้าต้นไหนที่เราปล่อยออกลูกก็จะไม่ค่อยแตกยอดนะคะ การให้น้ำควรให้น้ำสม่ำเสมอนะคะ สำหรับ ใครที่ปลูกใหม่นะคะ คือปลูกต้นกล้าผักหวานก็สามารถรดทุกวันนะคะ วันละครั้งได้ก็จะดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขา เอ่อ รากเดินได้ไวขึ้น แล้วก็โตเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเราดูแลเขาแบบสม่ำเสมอเนาะ ที่นี่ก็จะ ปลูกผักหวานบ้านละ สี่ถึงห้า ต้นนะคะ ปลูกไว้เพื่อที่จะไม่ได้ขึ้นไปเก็บ เอ่อ บนเขานะคะ แล้วก็เป็นอาชีพเสริมของหมู่บ้านเราด้วยนะคะ ก็ถ้าใครมาหมู่บ้านเราก็จะเห็นว่า ผักหวานนี่ก็จะล้อมรอบ บ้านเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว ผักหวานปลูกไม่ยากนะคะ ขอแค่มีร่มเราทำร่มให้เขาดีๆ เขาก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะคะ ใครอยากปลูกผักหวานก็ สามารถติดตามเราได้นะคะ เพราะว่าเราปลูกมาหลายปีเราลองผิดลองถูก มาหลายวิธีนะคะ ก็พอที่จะรู้ว่าควรทำยังไงมีเทคนิคในการปลูกนะคะ ถ้าใครอยากติดตามนะคะ หรือถ้าใครสนใจอยากจะปลูกผักหวานก็สามารถทักมาปรึกษาได้นะคะ ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ สำหรับใครที่อยากเรียนรู้ก็เราก็จะแบ่งปันนะคะ การปลูกผักหวานก็จะยุ่งยากก็ช่วงต้นนะคะ ช่วงแรกๆที่เรา ปลูกใหม่ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาโตแบบนี้แล้วก็เราก็แทบจะไม่ได้ดูแลอะไรเขาเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็มีแค่เติมปุ๋ยก่อนที่เขาจะแตกยอดนะคะ ให้อาหารเขาเพื่อที่ให้จะให้เขาได้สร้างยอดใหม่ ก็ที่นี่ก็จะปลูกแบบธรรมชาติค่ะ ใช้ปุ๋ยคอก ล้วนๆนะคะ ไม่เคยใช้สารเคมีอะไรนะคะ ก็ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติ ช่วงแล้งนี้เราก็จะ รดน้ำบ่อยขึ้นนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้เขาแตกยอดนะคะ ให้เร็วขึ้น เพราะว่าช่วงนี้ก็จะค่อนข้างราคาแพง ถ้าเราทำให้เขาออกในช่วงนี้ได้นะคะ ค่ะ จบคลิปแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านค่ะ